น้องฟังให้จบก่อนอย่าเพิ่งโหนะเป็นนิทานดวงจันทร์นะครับมีกระต่ายอยู่บนดวงจันทร์น้องเคยเห็นไหมครับ เคยใช่ไหมครับ เคยเห็นใช่ไหมอ่าจะมีเรื่องมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องนึงนะครับกระต่ายบนดวงจันทร์นะครับน้อยใจกระต่ายบนโลกนะครับที่วิ่งแพ้เต่าเคยเห็นไหมวิ่งแพ้เต่า เคยใช่ไหมครับกระต่ายบนดวงจันทร์จึงวางแผนที่จะลบประวัติศาสตร์ของกระต่ายบนโลกโดยการไปท้าเจ้าเต่าอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะวิ่งแข่งอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้เขาจะต้องชนะเต่าให้ได้ ดีไหมกระต่ายคิดดีไหม <laughs> กระต่ายอยากจะลบประวัติศาสตร์ตัวเองไปท้าเจ้าเต่าเจ้าเต่าก็รับคำแต่มีข้อแม้อย่างเดียวว่าจะต้องแข่งสนามเดิมเวลาตอนเช้าตรู่ของวันพรุ่งนี้แต่ต้องมีเจ้าป่าก็คือสิงโตสัตว์น้อยใหญ่เล็กมาเป็นพยานในการวิ่งครั้งนี้ด้วย เจ้ากระต่าย บอกตกรับคำทันทีว่าโอเคกฎแค่นี้เรารับได้พรุ่งนี้เช้าเจ้าเต่าเจ้าเต่ากับเจ้ากระต่าย เตรียมตัวที่วิ่งแข่งขันอีกครั้งหนึ่งในสนามเดิมของประวัติศาสตร์เก่านะครับ พอสิ้นเสียงนกหวีดเจ้ากระต่ายวิ่งอย่างรวดเร็วโดยไม่สนใจใครวิ่งแล้ววิ่งอีกวิ่งแล้ววิ่งอีกวิ่งแล้ววิ่งอีกวิ่งไปวิ่งไม่สนใจใครเลย ไม่เคยคิดเลยว่า เจ้าเต่าจะวิ่งชนะเจ้าเจ้ากระต่ายเพราะว่ากระต่ายดวงจันทร์วิ่งเร็วมากจริงไหมวิ่งเร็วไหม วิ่งเร็วนะครับ แต่พอมาถึงต้นไม้ที่เจ้ากระต่ายนั้นเคยเสียพลาดท่านอนหลับและแพ้ให้เจ้าเต่านั้นเจ้ากระต่ายมองตัวเองว่าเราจะไม่นอนเราจะไม่นอนเราจะวิ่งถึงเส้นชัยแล้ววิ่งต่อไปวิ่งจนจะถึงเส้นชัยแล้ว อีกเพียงก้าวเดียวกระต่ายก็จะเข้าเส้นชัยแล้ว คิดมาได้ว่าหันกลับไปหัวเราะเจ้าเต่าหน่อยดีกว่ายังไงก็วิ่งไม่ชนะเราหรอก พอคิดได้ขนาดนั้นปุ๊บ ก็หันกลับไปดูเจ้าเต่า ว่าเจ้าเต่าถึงไหนแล้ว ปรากฏว่าเจ้าเต่ากระโดดลงจากหลังกระต่ายจุ๊บเดินเข้าเส้นชัยเจ้าเต่าก็ชนะอีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายเจ้าเต่าก็ชนะกระต่ายอีกครั้งนะครับ นี่เป็นนิทานเป็นนิทานของพี่เองนะครับเคยได้ยินแบบนี้ไหม ไม่เคยนะครับนิทานกระต่ายกับเต่าของอวกาศที่สอนให้รู้ว่าวิธีการแบบเดิมๆนะครับที่ทำให้คนประสบความสำเร็จนั้นอาจจะทำให้คนไม่ประสบความสำเร็จก็ได้นะครับอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีใหม่ในยุคปัจจุบันหรือในยุคต่อๆไปนะครับเพราะไม่ใช่เพียงแค่เราฉลาดเพียงคนเดียวนะครับคนอื่นก็ฉลาดด้วยจริงไหม อ่าอันนี้ที่แชร์ให้ฟังนะครับ ต่อไปเข้าเรื่องนะครับตัวพี่เองนั้นเป็นผู้เข้าแข่งขัน แอป Apollo Space Academy น้องๆงงใช่ไหมเอาที่ภาษาไทยง่ายๆนะครับ คนไทยคนแรกที่จะไปอวกาศ น้องว่าดีไหมครับน้องได้ไปอวกาศดีไหมครับ ดีใช่ไหมครับอยากไปใช่ไหมครับ นี่ก็อยากไปอยากไปไหมครับอยากไปใช่ไหมครับอยากไปไหม อยาก นะครับผมในวันนี้น้องๆยังอาจจะยังเล็กอยู่ยังยังไปไม่ได้แต่อนาคตไม่แน่วันนี้ที่มาเชิญชวนน้องๆนะครับ ร่วมกัน ดูคลิปวิดีโอของพี่นะครับเดี๋ยวพี่จะแจกให้ แจกให้ทุกคนเลยนะครับก็คือผ่านนามบัตร ของนักบินอวกาศของคนไทยนะครับต่อไปนี้ จะให้กับน้องๆทุกคนเลยดีไหมครับ อ่า เดี๋ยวก็เดี๋ยวพี่จะแจกผ่านคุณครูก่อนนะครับประจำชั้นเนาะแล้วคุณครูแจกให้น้องๆพี่มีหมด สองพัน ใบเด็กมีคนครับ คุณครูเด็กมีคนครับ สองพัน ฮะเฉพาะตอนนี้นะฮะ ตอนนี้ ไม่ถึงใช่ไหมครับ ก็ เดี๋ยวฝากให้ครับเดี๋ยวให้คุณครูประจำพันที่ผมมีทั้งหมด สองพัน ใบก็คือพี่เนี่ยติดหนึ่งในสองคนสุดท้ายที่จะไปสหรัฐอเมริกาเพื่อจะเป็นเป็นนักบินอวกาศนะครับคนที่จะได้ไปต้องเป็นที่หนึ่งเท่านั้น น้องๆว่าคนที่เป็นที่หนึ่งเนี่ยต้องเก่งไหมครับ เก่งใช่ไหมนั่นคือวิธีตรงๆนะครับวิธีตอนนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเก่งก็ได้ครับแต่ให้น้องๆเข้าไปดูคลิปวิดีโอพี่ เยอะๆพี่เป็นที่หนึ่งพี่ก็สามารถไปสหรัฐอเมริกาได้แล้วอย่างนี้น้องๆช่วยพี่ได้ไหมครับ ช่วยได้ครับอันนี้แต่ปหนึ่งปสองคุยรู้เรื่องมากเลย เชื่อไหมพี่ไปหลายโรงเรียนนะมีโรงเรียนเนี้ยคุยรู้เรื่องที่สุดเลยเชื่อป่ะ เออ โอเคนะครับ เครื่องบินที่พี่นั่งไปนะครับเป็นเครื่องบินลำใหม่ที่สร้างมาเป็นพิเศษของโครงการนี้นะครับ บินนะครับจาก สามารถบรรทุกบรรจุคนสองคนนะครับบินขึ้นบนอวกาศด้วยความเร็ว สามพันสามร้อย สามพันห้าร้อย เร็วไหม เร็ว สามนาทีขึ้นบนอวกาศ พอถึงบนนั้นเสร็จปุ๊บเราก็สามารถเดินบนอวกาศได้เลยคือไม่มีน้ำหนักแล้วน่าตื่นเต้นไหม ใช่แล้วเรากระโดดได้เลยครับกระโดดได้เลยคือเราไม่สามารถมีน้ำหนักแล้วนั่นคือสภาวะไร้น้ำหนักนั่นคือเครื่องบินที่พี่จะไปนะครับจากนั้นหนึ่งชั่วโมงพี่ก็จะรออยู่บนนั้นหนึ่งชั่วโมงและถ่ายภาพเก็บมาฝากน้องๆดีไหม บันทึกวิดีโอมาฝากนะครับจากนั้นพี่ก็จะกลับลงสู่พื้นโลกอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ก็คือของคนไทยนะครับนี่คือโครงการของ แอค นะครับที่จะสร้างเครื่องบินในปีหน้านะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะมีการบินแบบนี้ที่พี่เล่าให้ฟังเนี่ย หนึ่งพัน เที่ยวเยอะไหมครับ หนึ่งพัน เที่ยวแสดงจะมีคนขึ้นบนอวกาศประมาณ หนึ่งพัน คนภายในไม่กี่เดือนอ่านี่พี่เล่าคร่าวๆให้ฟังเพราะว่า เออเริ่มเริ่มเสียงดังฮะอ้าวเรากำลังสบายจิตกับมือเพื่อน อ้าวเรากำลังสบายจิตกับมือเพื่อน อ่าโอเค รู้เรื่องดีครับงั้นเดี๋ยวผมขอเดี๋ยวแจกนี่ให้น้องๆเลยได้ไหมครับคุณครูครับ ดีไหม ส่งจะลำบากไหมครับ ผมมีเป็นปึกผมมีเป็นปึกครับแจกทียี่สิบให้เป็นแถวครับดีไหมแล้วก็เดี๋ยวชี้แจงให้ฟังนิดนึงครับประมาณหนึ่งนาทีแค่นี้ครับ ไม่